เสร็จแล้วจ้า ผัดหมี่โคราช สาวโคราช ผัดหมี่โคราชนะคะ ผัดหมี่โคราชบ้านเองเด้อ ใส่พริก ป่นนะเด้อผัดหมี่โคราช หอมหอมค่ะเนี่ยพี่น้อง สูตรกะจ้ะ นี่แหละคั่วหมี่โคราชของแท้แน่นอน คือตอนนี้นะคะก็จะหอมมากเลยนะคะ ผัดหมี่โคราชนี่พี่น้องจะต้องคั่วเครื่องแบบนี้ก่อนเนาะคั่วหมูกับกระเทียมนะคะ มันจะหอมกรุบๆหมูก็จะกรอบๆหน่อยๆนะคะ มื้อนี้เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงตามพี่น้องชอบเลยนะคะ แต่ว่าหมี่โคราชนี่จะใส่พริกป่นเด้อค่ะ ใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึง นี่พอนั่นเดือดแล้ว เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อเติมรสชาติ เติมรสชาตินะคะ ที่มันเข้มข้นอยู่แล้วนะให้มันคลายลงนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่เครื่องปรุงไปเข้มใช่ไหมคะ เราใส่น้ำไปเพื่อที่จะทำให้หมี่ของมันน่ะสุกนะคะ นี่คือเหตุผลที่เราใส่น้ำหลาย มื้อนี้เราใช้เป็นหมี่เส้นเล็กนะคะ ปกติเนี่ยสมัยเก่าจะเป็นหมี่เส้นใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมัดตอกเด้พี่น้องจ๋า เขาก็สิต้องมาแก้ตอกใส่ บางคนนะคะเขาก็จะแช่เส้นหมี่ก่อน แต่สูตรของบ้านสวนลุงมนบ่แช่นะคะ ขี้คร้าน แล้วบัดนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ ใส่น้ำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเอาลงไปคั่วเลยค่ะ หมี่คั่วให้มันสุกนะคะ แค่นั้นรสชาติได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอเดือดแล้วเราใส่หมี่ลงไปค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ พี่น้องก็สามารถชิมน้ำอีกทีนึงก็ได้นะคะ ในระหว่างที่รอจะใส่เส้นหมี่จ้ะ ถ้ามันจางนะคะ ก็เติมน้ำปลาไหลลงไปเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราก็สิใส่เส้นหมี่เนาะ บางคนก็จะอยากใส่ไข่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ใส่ดอกไข่ แล้วก็สิใส่ผักแค่นั้นนะคะ เป็นพวกใบต้นหอมนะคะ ที่เราปลูกเอง จริงๆแล้วผัดหมี่โคราชเนี่ย ถ้ามีต้นถั่วงอกนะพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บเด้ ถ้าใส่ลงไปนี่ก็สิแฮ่งแซ่บเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีผักแค่อย่างเดียวก็คือต้นหอม แค่นี้ก็สุดยอดของเราแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ถ้าให้น้ำมันเดือด เราดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยค่ะว่าช่องบ้านสวนลุงมนเฮ็ดจั่งใด คลิปนี้บ่ตัดต่อเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เป็นคลิปเรียวๆเลยค่ะ ยาวๆเลย ยาวสักหน่อยแต่พี่น้องก็ดูเอาเด้อค่ะเด้อ เผื่อบางคน อ่า บ่ทันรู้จักเนาะ น้ำปรุงเดือดร้อนนะคะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นหมี่นี่บ่ได้แช่เนาะค่ะเนาะ เราจะคั่วให้มันยุบมันอ่อนในน้ำซุปของมันเลยนะคะ ที่เราปรุงลงไปเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ทำตามที่วิดีโอนี่เลยค่ะ พี่น้องจ๋า หลายจักหน่อย บางคนก็แช่ก็ได้เด้ แต่นี่บ่แช่นะคะ แช่แบบนี้เลยคลิปนี้ คลิปนี้ก็ว่าสิบ่ตัดดอกพี่น้อง บ่ตัดนะคะ แต่ว่าอาจจะลดเสียงไก่ <laughs> ลงสักหน่อย ไก่ลุงมนบ่ บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเมื่อกี้มันคือฮ้องขนาดคักแท้ <laughs> ย้านพี่น้องสิดอกหู นี่แหละ เขาใส่น้ำหลายย้อนแบบนี้ เลยนะจ๊ะสูตรนี้บ่ได้ใส่มะขามเปียกเด้อค่ะ สูตรนี้สิใส่เป็นเต้าเจี้ยวแทน คือแล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ แต่ว่าก็คือคั่วหมี่ คั่วแบบนี้เนาะค่ะ สมัยแต่เก่าเพิ่นก็สิใส่มะขามเปียกล่ะ เส้นเริ่มอ่อนอ้วยสวยแล้วบัดนี้ น้ำเริ่มงวดเข้ามาแล้วนะคะ ไป เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วตักใส่ชาม ใส่จานมาเลย เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ผัดหมี่โคราช สาวโคราช ผัดหมี่โคราชนะคะ ผัดหมี่โคราชบ้านเองเด้อ คือโคราช ชิมผัดหมี่โคราช เป็นไงจ๊ะ
อร่อยเลย
แค่นี้
อืม
อันนี้ไม่ใช่หนามาใช่ไหมคะคือของจริง
อืม
อร่อยจริงไหม
อร่อยจริง
<laughs> ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ให้ถ้าเกิดไม่พูดไม่ให้ทายนี่คือว่าไม่ได้กินเนาะ โอเค อร่อยจริงนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปหน้าตาการคั่วหมี่หรือผัดหมี่โคราชกินเนาะค่ะเนาะในฐานะที่เองก็ เป็นแม่ครัวใช่ไหมคะก็ต้องสรรหานั่นนี่นะคะมากินบางทีก็เบื่อข้าวเบื่อน้ำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็เลยก็ต้องผัดหมี่โคราชนะคะให้ลุงมนชิมนะคะ มื้อนี้นะคะก็ อร่อยนะคะออกเค็มๆแด่ <laughs> หอมน้ำปลานะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ชมมาจนกระทั่งฮอดจอดถึงต้นท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะขอบคุณทุกท่านให้มีความสุขนะคะแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิปของช่องบ้านสวนลุงมนนะคะเราก็จะพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆนะคะให้กับพี่น้องได้ชมได้เบิ่งนะคะแล้วก็ด้วยความจริงใจเราจะนำเสนอแต่คลิปที่เป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ อยากให้พี่น้องได้ชมให้แบบมีความสุขเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็สวัสดีนะคะอย่าลืมไปลองทำกินดูนะคะเด้อแล้วก็เล่าสู่ฟังแน่คันมีโอกาสนะคะถ้าช่องบ้านสวนมีโอกาสก็จะผัดหมี่สู่กินทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆจ้า มาดูกันนะว่ากินเป็นยังไงเกลี้ยงบ่หรือว่าเหลือนะจ๊ะ เกลี้ยงตับ